งานนี้พิมรี่พายมีฉะทักษิณค่ะหลังถูกเอาไปโยงเรื่องการเมืองลั่นท่านอยู่นอกประเทศคนที่อยู่ในประเทศเขาจะซวยเอานะจากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะร่วมเสวนาค่ะซึ่งเป็นการติดแฮชแท็กเป็นไงวัยรุ่นปลดล็อก Unique Skill สู่ยุคใหม่ของวัยรุ่นโทนี่วูดซัมซึ่งในบางส่วนบางตอนนั้นทักษิณเองก็กล่าวพาดพิงถึงพิมรี่พายไอดอลชื่อดังเริ่มจากการสร้างโรงพยาบาลสนามบอกว่าถ้าตั้งแล้วมันแพงไปไปขอพิมรี่พายนู่นตั้งให้พอตั้งแล้วเอาคนออกมาตรงนั้นซะจะไปทยอยฉีดวัคซีนเอาโดยหลังจากที่ทักษิณได้มีการพูดพาดพิงถึงพิมรี่พายทางด้านของพิมรี่พายเองก็ตอบโต้ทักษิณในระหว่างที่ไลฟ์ขายของโดยเจ้าตัวนั้นบอกเอาไว้ว่าอยากจะฝากไปถึงคุณทักษิณที่มีการพูดถึงในการไลฟ์ของเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาท่านน่ะอยู่นอกประเทศจะพูดอะไรก็ได้แต่คนที่อยู่ในประเทศนะเขาจะซวยเอาดังนั้นจึงขอความกรุณาอย่าลากตนไปเกี่ยวข้องเอาไปเป็นเครื่องมือเพื่อเหน็บแนมฝ่ายตรงข้ามอย่าเปลี่ยนเจตนาของตนที่อยากจะตอบแทนสังคมเพราะว่าการออกมาพูดแบบนี้ทำให้ถูกหลายฝ่ายนั้นต่อว่าซึ่งจุดประสงค์คืออยากจะทำความดียังมีอีกหลายโครงการที่อยากจะทำพูดทีตนเนี่ยก็โดนด่าไม่ใช่เรื่องของทำหรือไม่ทำทำความดีก็ต้องมาโดนด่าหรือไม่ดิฉันอยากจะอยู่ในประเทศไม่ได้อยากตายในต่างประเทศนอกจากนี้พิมรี่พายยังบอกว่าอยากจะช่วยสังคมด้วยใจจริงฉะนั้นอย่าเอาไปเทียบกับรัฐบาลและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ